สวัสดีครับพี่น้องครับ พบพ้อกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ ขณะนี้เวลาหกโมงครึ่งนะครับ ผมฮอดดี้ทวีศักดิ์เดินทางฮอด มหาสารคามนะครับ อำเภอบรบือครับพี่น้องครับ พอเขาสิกลับบ้านนะครับ ปตทบรบือนะครับ ตอนนี้จอดอยู่หน้า อันอิหยังก็คาเฟ่อเมซอนเนาะ ครับผม บ่ง่วงเพราะ กินกาแฟนะครับ แยกจากไอ้เข็มคืนนี้ออกมา แยกพี่ไม้เนาะครับผมแม่นบ่วะ น่าจะแม่นนะครับผม พากันจอดกินก๋วยเตี๋ยวกับไอ้เข็มนะครับไอ้เข็มก็กลับบ้านฮอดก็กลับบ้านนะครับผม ก็เนื่องจากว่าต้องกลับไปชาร์จแบตนะครับ ตอนนี้จอด หกโมงครึ่งก็เลยถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งว่าตอนนี้ฮอดฮอดบรบือแล้วนะครับ มหาสารคามบรบือนะครับ พี่น้องครับบ่น่าเชื่อเลยว่า พอจะกลับมาฮอดแถวบ้านนะครับ คืออากาศ โคตร หนาวเลยครับพี่น้อง บ้านเฮาหนาวแล้วนะครับผม บ้านเฮาหนาวแล้วตอนนี้ ออกไปเมื่อกี้นี่ไปเข้าห้องน้ำเปิดประตูรถออกไปถึงกับ เฮ้ย นี่เฮากำลังสิเข้าฤดูหนาว ฤดูหนาวแล้วเด้พี่น้องครับบ้านเฮาหนาวแล้วเอาอีหลี ตอนนี้ ก็คือ เดี๋ยวเดี๋ยวฮอนสิให้เบิ่งสิให้เบิ่งอ่ากลับกล้องให้เบิ่ง องศาเนาะ มัน ยี่สิบเอ็ดองศานะครับผม นี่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  นี่ครับพี่น้องเบิ่งติล่ะ ยี่สิบเอ็ดองศา เนี่ย เอ้ย สมพอมันเย็นครับอุณหภูมิภายนอกยี่สิบเอ็ดองศานะครับแต่ว่าอุณหภูมิภายในรถ ว่าต้องตั้งยี่สิบเจ็ดองศานะครับมันสิได้แบบ อุ่นๆ มันสิได้อุ่นๆแต่สั่น หนาวเลยนะครับต้องได้ใส่เสื้อแขนยาวเลย ตอนนี้ฮอนฮอตฮอนอยู่ปตทนะครับปตทบรบือนะครับ สมพอเขาเจ้าคือใส่เสื้อแขนยาวผมก็ว่าอยู่บางคนก็ห่มตุ่มผ้าเนาะ ที่ที่ใดๆมันหนาวนะครับพี่น้องครับแดดกำลังสิออกนะครับผม แดดกำลังสิออกตอนนี้อีสานบ้านเฮาหนาวแล้วเด้อครับพี่น้อง นี่นี่ละอากาศ บรรยากาศที่ฮอตดีที่วิศักดิ์มักที่สุดเลยนะครับก็คือหน้าหนาวนะครับหน้าฝนก็มักอยู่แต่ว่ามันเวลาทำการแสดงหมอลำเฮาน่ะมันยากเนาะ มันสู้หน้าหนาวบ่ได้โอ้ปตท นี่บรรยากาศที่คุ้นเคยนะครับกลับขึ้นมาแล้วนะครับผม โทษนะอีพอแล้ว ให้เจ้าใส่อันเสื้อแขนยาวเนาะ ผมก็ว่าอยู่พ่อเจ้าของเปิดประตูออกไปโอ้โห เย็นเลยครับพอดีที่พี่ซักใส่เสื้อแขนสั้นนะครับ โอ้เนาะ นี่นะครับผม จอดพักรถจักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็พักคนนำพร้อมนะครับ ถือโอกาสอัดคลิปวิดีโอนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนำพร้อมนะครับ โอ้ย ออกงานยาวนะครับ ตั้งแต่เปิดวงเลยนะครับผม ยาวแล้วก็เดินทางไปเรื่อย ไหลจากอุดร หนองบัวลำภูไปเลย แล้วก็ตีขึ้นมา เข้ากทมนะครับผม นี่ ก็เลยมื้อนี้เป็นมื้อว่างเดินทางนะครับผม ก็เลยสิถือโอกาสเมือบ้าน มื้ออื่นงานอยู่ขอนแก่นนะครับ พู้นละช่วงแลงๆฮอดจั่งสิค่อยเดินทางมานะครับ เพราะว่าอยู่ในเมืองขอนแก่นเนาะ อากาศดีบางอย่างครับพี่น้องเอ้ยนี่ มันต้องแบบเปิดแบบนี้ เย็นจ้อยๆ <laughs> หลังคาแก้ว เย็นจ้อยๆนะครับ ผมมัก มักอากาศแบบนี้ นี่ ลองกระติมหลังรถคือเก่าแล้วพี่น้องครับพู้นนะ แต่ว่าอิหยังแหน่ <laughs> โอ้ อันนี้หมู่พวกเพื่อนฝูงก็จักฮอดไสนะครับ เดี๋ยวถ้าหลังจากถ่ายคลิปเรียบร้อยแล้วฮอดก็สิโทรหาลูกพี่นะครับ โทรหาไอ้เข็ม บ่รู้ว่าเลาไปฮอดไสแล้วตอนนี้ ใกล้ใกล้ฮอดบ้านไปบุนะครับ เพราะว่าไอ้เข็มนี่บ่แน่ใจเลาเลากลับ เลากลับยโสบ่แม่นบ่บ้านเลาอยู่ยโสเนาะ เลาว่าเลาสิกลับยโสนะครับ เดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วเราสิจั่งสิโทรถามข่าวเลาว่าเราเลาฮอดไสแล้ว แต่ว่าเลาเบิ่งอ่าอันนั้นแผนที่เนาะ ผมเบิ่งเลาตั้งแผนที่เมื่อคืนนี้อยู่อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวกันนะครับ ก่อนก่อนสิแยกถนนก่อนสิแยกทางกันนะครับ เลาว่าอ้ายน่าสิฮอดประมาณแปดโมงกว่าๆพะนะ กะหกโมงเจ็ดโมงแปดโมงประมาณอีกจักชั่วโมงกว่าๆไอ้เข็มก็ฮอดแล้ว ฮอดดี้ทวีศักดิ์ก็คือกันนะครับผม อีกอีกบ่โดนก็ฮอดแล้วนะครับ เพราะมันเขตต่อเขตระหว่างอันนี้ก็สิเข้าสารคามยี่สิบกว่าโลนะครับ จากนี้บรบือไปสารคาม สารคามไปกาฬสินธุ์ก็ประมาณสี่สิบโล จากกาฬสินธุ์ไปบ้านฮอดอีกก็ประมาณสี่สิบโลนะครับพี่น้องครับร้อยกว่า แต่ก็จิ๊บๆนะครับ การเดินทางก็คือชีวิตของฮอดดี้ทวีศักดิ์อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าอยู่ในสายงานบันเทิงสายงานศิลปินหมอลำก็คือการเดินทางเป็นเรื่องปกตินะครับ ชิลๆธรรมดานะครับบ่ต้องเป็นห่วงเด้อครับบ่ได้อยากนอนเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับพู้นล่ะสิไปอยากนอนช่วงสายๆจักประมาณสิบโมงพู้นล่ะครับสิบโมงสิบเอ็ดโมงเนาะฮอดดี้ทวีศักดิ์อยู่บ้านก็สิได้พักผ่อนนะครับผม แล้วก็มื้อแลงก็สิได้นอนอีกนะครับ อาจสิพักผ่อนก็บ่โดนดอกครับ ก็จักสองสามชั่วโมงก็ตื่นแล้วล่ะ แล้วก็สิลุกขึ้นมาเล่นกับคนน้อยชาร์จแบตนะครับผม แล้วก็ยามแลงก็ได้นอนอีกนะครับ นอนอีกเบิดคืนสอดแจ้งแง่ชาร์จแบต โอ้โห เป็นหยังคืออยากอัดคลิปวิดีโอตอนนี้ อากาศ อากาศเย็นแรงหลังจากที่เราไปโต้ความร้อน มลพิษในเมือง ในกรุง ในเมืองกรุงนะครับเนาะ ช่วงออกทัวร์คอนเสิร์ต หลายมื้อหลายวัน เจอความร้อน ตกแลงมาบ่ายมา เจอฝนครับพี่น้องครับ เอ้า โอ้โห ชุดนี่เปียกทุกมื้อ ต้องได้ขนขึ้นมาตากเทิงรถทุกมื้อเลยครับ ผู้จัดการเป็นคนหอบขึ้นมาตากทุกมื้อเลย บ่มีมื้อใดสิบ่ได้เอาชุดมาตากนะครับ มันร้อน ถึงสิฝนตก แต่มันก็อ้าวแหม มันอ้าวแหม อ้าวฝนแหม พอกลับบ้านพี่น้องเอ้ย คนละเรื่องเลย คนละเรื่องเลย เย็น ยี่สิบเอ็ดองศานี่ถือว่าเย็นนะครับผม พี่น้องเห็นว่าเปิดแอร์ยี่ ยี่สิบห้าองศาก็ยังหนาวแล้ว อันนี้ยี่สิบเอ็ดองศาผมก็ ผมก็งงอยู่ว่า เออ เขาแวะปั๊มใดผมก็บ่เห็นเขาเจ้าใส่เสื้อแขนยาวนะ พอมาฮอดสารคามเนาะ ทุกคนใส่เสื้อแขนยาวกันเบิดนะ ผมพอดีผมไปเข้าห้องน้ำ ผมก็เลยเปิดประตูไปเย็นเลยครับ เย็นวืบเลย โห บ่ได้แล้ว ก็เลยถ่ายคลิปอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งพร้อมนะครับ ให้แฟนคลับแฟนเพลง พี่น้องที่เพิ่นติดตามฮอตนะครับ สิได้บ่ต้องเป็นห่วงเนาะ พี่ๆเอื้อยๆน้องนุ่งหมู่พวกที่ติดตามฮอตก็สิบ่ต้องเป็นห่วงเนาะครับ ว่าตอนนี้ฮอตดี้ทวี ทวีศักดิ์เฮ็ดหยังอยู่ อยู่ไสแล้ว สิได้บ่ต้องคิดนำนะครับผม เอ้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ พี่น้องครับ บัดนี้ฮอตดี้ก็สิเดินทางต่อนะครับผม เดี๋ยวขอบคุณ ขอบคุณกำลังใจมื้อคืนนี้เด้อครับ เพิ่นจักสิได้เบิ่งในคลิปบ่บุนะครับ หรือสิบ่ได้เบิ่งก็บ่จัก เพราะว่าเมื่อคืนนี้นะครับ ทำการแสดงอยู่ที่โรงเหล้ามิตรภาพเนาะ โรงเหล้ามิตรภาพ อิหยังเกาะโคราชนะครับผม ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง เว้าถูกบ่นี่ น่าสิถูกอยู่ดอก เป็นในรูปแบบมินิคอนเสิร์ตนะครับผม ม่วนอีหลี ม่วนตั้งแต่วินาทีแรกจนจบเลยนะครับ ม่วนตั้งแต่วิ วินาทีแรกจนจบ เพราะหยังติ เราเบิ่งแล้วเรารู้เลยว่าการแสดงอยู่หน้าเวที คนอยู่หน้าเวทีแฮปปีนะครับผม มีปฏิกิริยาตอบรับดี เขาเจ้าม่วนนะครับ เราก็เลยมีความสุข แล้วก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณเสียงปรบมือ ขอบคุณ อ่า รางวัลน้ำใจหน้าเวทีนะครับ ของพี่น้องชาวโคราชเมื่อคืนนี้นะครับผม ที่ให้การตอบรับ ให้การต้อนรับนะครับ แล้วก็ขอบคุณโรงเหล้ามิตรภาพ อ่า โคราชพร้อมนะครับ ที่เอาสาวน้อยเพชรบ้านแพงไป อ่า สร้างสีสันนะครับได้ม่วนไปซื่นนำกันเมื่อคืนนี้นะครับผม ถ้ามีโอกาสอยากไปอีกนะครับ เพราะว่าอยู่นี่บ่คิดเลยว่าสิม่วนปานนี้นะครับผม มันก็แตกต่างเนาะ แต่ละหม้องแต่ละที่ก็คาแรกเตอร์ของคนเที่ยวก็บ่คือกันนะครับ แต่ว่าเมื่อคืนนี้เขาเจ้าม่วนอีหลี ม่วนแต่วินาทีแรกจน จนฮอดวินาทีสุดท้ายเลยนะครับผม ก็ฮอดดี้ทวีศักดิ์ก็มาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ และก็ขอบคุณทุกรางวัลน้ำใจที่ส่งให้ทุกๆวันนะครับผม ทุกๆมื้อเลย เอื้อย ทุกๆคนนะครับ เพื่อนวัน อันนี้ออกชื่อ คนนี้คนนี้ออกชื่อ <laughs> เอื้อยก็มีหลายคนนะ เอื้อยหลายคนนะครับ ทุกๆคนเลยเด้อครับเด้อ บ่ต้องน้อยใจเด้อ บ่ต้องน้อยใจเป็นหยังฮอดดี้คือบ่เอ่ยชื่อจั่งซั้นจั่งซี้ พี่หลายคนฮอดก็หลงนะครับ ต้องไปอ่านชื่อเอา <laughs> นะครับเนาะ แล้วก็น้อง น้องนุ่งทุกๆคนนะครับผม แม่นะครับ พี่ชายคุณพ่อนะครับผม ที่ส่งกำลังใจให้ฮอดดี้ทวีศักดิ์ทางออนไลน์นะครับผม แทบจะทุกวันเลยนะครับ บ่มีว่ามื้อใดสิแบบคอว่างเปล่าบ่มีเลยนะครับผม ขึ้นไปแล้วได้มีกำลังใจทุกมื้อเลยนะครับ เพราะ เพราะว่าพี่น้องเรา ฮอดบ่คิดบ่ฝันเลยว่าการที่มาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงปีแรกนะครับ แฟนแฟนแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิฮักสิแพงฮอดปานนี้นะครับ เราบ่ได้คาดหวัง มาบ่ได้คาดหวังอิหยังนะครับ เพียงอยากมาเฮ็ดมาสร้าง อยากมาเฮ็ดมาสร้าง อยากมาเรียนรู้ทำนองลำเพลินนะครับ แล้วก็สิพัฒนาตัวเจ้าของไปเรื่อยๆนะครับ สิพัฒนาการแสดงเจ้าของไปเรื่อยๆ บ่ให้แฟนคลับ แฟนเพลงสาวน้อยเพชรบ้านแพงผิดหวังนะครับผม ซอยเฮ็ดซอยสร้างวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซอยบอสโจเฮ็ดให้วงเราน่ะมีพัฒนาการขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ให้พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ได้ชื่นชมความม่วนความซื่นไปเรื่อยๆนะครับผม จั่งใดก็ฝากติดตามฝาก อ่า ซอยเชียร์ซอยสนับสนุนฮอดนำพร้อมเด้อครับผม เอ้าบัดนี้เราก็ไปทันตั่ว กลับบ้านทันตั่วเราบัดนี้ ขอบคุณที่พี่น้องรับชมคลิปนี้เด้อครับผม ตอนนี้จะเจ็ดโมงแล้วครับ เดี๋ยวฮอดขออนุญาตขับรถต่อนะครับ บ่ต้องบ่ต้องห่วงเด้อ สู้ๆครับผม เจอกันมื้ออื่นอยู่ขอนแก่นครับผม เดี๋ยวจั่งใดถ้ามีเวลามื้อนี้ก็สิอัดคลิปวิดีโอลงเรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ ฮักแพงเด้อพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆครับ อยู่ดีมีแฮงร่ำๆรวยๆสุขุสุขคนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ